ກາບທັກທາຍສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ກໍຊິເດີນທາງເຂົ້າປ່ານະທຸກຄົນ. ໄປນຳກັນຢູ່ປະມານສີ່ຄົນທຸກຄົນເອີຍ. ແຕ່ວ່າພົບກັນຢູ່ປ່າພຸ້ນລະກັບທີມງານໄປກ່ອນແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໄປ ທຸກທ່ານເດີນທາງທຸກຄົນ. ທຸກຄົນຕຽມອອກເດີນທາງ. ຈອດ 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 ໂອ້ໂຄມ ໂອ້ໂຄມ ໂອ້ໂຄມຢູ່ຫັ້ນ. ມາ ມາ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ກໍເດີນທາງມາຮອດປ່າແລ້ວນະທຸກຄົນ. ກິນເຂົ້າງ່າຍທຸກຄົນ. ຖ້າລະໄດ້ແນວກິນ ໄດ້ແຈ່ວ.
ໂອ້ຍ
<laughs> ແນວກິນກະແຈ່ວ.
ກິນບໍ່ເລິກຫ້ອງມານັ້ນແລ້ວນະ.
ມາ ມາທຸກຄົນມາ.
ຄືກິນອາຫານນະ.
ມັນຍິງແລ້ວຄັບ.
ກິນເຂົ້າຈ້ຳແຈ່ວ ເລີຍຫຳ ແຊບບໍ່?
ໂອ້ຍ ແຊບແນ່ນອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າທ່ານໄດ້ກິນເຂົ້າເຊົ້າ.
ຄັບ ລອງແຊບ.
ມາ ມາ ມາທຸກຄົນ ກິນເຂົ້າຈ້ຳແຈ່ວ ຈ້ຳແຈ່ວກັບບົວຜັກເລີຍ.
ໂດນກັນຢູ່ບໍ່ລົດ ໄມ່ມີເລີຍ ໝາປ່າ.
โอ้โหเจ้ายังมีกุ้มอ่ะ จักไปเลยอ่ะ
มากใช่ไหมเรือ
มาตัวเดียวตัวนึงฮะจะไปเหรอ
นกหงอตีกระติบ ติดเดียว ติดไม่ได้ติดเดียว กว่าไปลงเห็นหรอ
หางเรื่องมาก หางมาก แต่เข้าแต่
ให้บ้านกระต้องไปเขาเนาะ เอามันถามหาอะไรไปบอกกูอ่ะ โถ่ กาว นั่นมาเรื่องบัก
ถือหน้ามาบอกถือบนา แม่หาการ ป่า
หลัง เอาเฮ็ดแล้วมาตอนนี้ เดี๋ยวขอเพลงขึ้นมาแล้ว
ฮะทุกคน กินข้าวจ้ำแจ้ก็แซ่บทุกคนมาป้า ถ้วยเริ่มทุกคนเลย
ป่าให้คน
<laughs>
เริ่มมาฮอตไหมเนาะ
มาได้เตรียม มาได้เตรียม
ตอนนี้ก็ทีมงานก็ จะไปหาอยู่หากินนะทุกคน นะทุกคนตอนนี้ก็ ค่ำแล้วนะทุกคนจะไปหาการ ป่าการเขตทุกคนเลย
ลืมถ่ายรูปของ การไม่ได้
ก็ได้ปลาคอใหญ่ตัวนึงนะทุกคน
นี่ มาเห็นเรื่องนี้
เอามาสรุปบังดู ทุกคนเลย ได้พอได้กินนะทุกคนโอ้ ทุกคนปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่ตัวนึงครับปลาคอต้ม ปลาคอต้มคอน้อยปลากัง คิดตะโอดทุกคนเลย ฮะอันนี้ก็เดินทางกลับบ้านทุกคนเลย เขตมะนาวห้องออดแอดออดแอด ฮะทุกคนเดินทางมาฮอดบอน
ไข่ป่าได้พอ
ทีมงานเฮากะ ใช้เบิ่งหันเยี่ยมมึงดู โอ้เป็นแต่ปลากังทุกคน ทางคุณ โอ้ย อันนี้กับปลากังปลาดุก
อันนี้
ส่วนตัวนี้ผลงานของเรานะทุกคน ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง กับปลากังปลาดุก
เต็มพี่น้อง
นะ
หม้อบ่ว่างบ่ คือเอาใส่ถ้วยตัวนี้ จะค้าง ไข่
ตอนนี้กำลังให้อยู่ให้กินทุกคนเลยให้กินได้เลย
แกงสดน้ำพี่น้องเอ้ย
เจอมะขาม
ว่าเว้นนี้จำแจ้วพี่น้อง
ตัวเริ่มมันตายละ
ตายหมด
ทางไว้
เลย โอเคมาฮัก ว่ามันอ้ายนั้นให้ทำ
โอ้
แล้วมาหอม แต่ทีนี้เนี่ย
ป้าต้องเกี่ยวขนาดเนาะ
ไปพ่อไหน ว่านี่อ่อนผ่านเฮ้ย
นี่ถ้าเราเอาผู้อ้อทั้งเอาผู้อ้อนี่
มีทำนั้นแล้วนะ พักไป
นี่ปิ้งปลาทุกคน จ้ำปลา
คือว่าไม่ธรรมดา
เคลียร์กันบ้างเคลียร์กันบ้าง
ทุกคน สุกเรียบร้อยทุกคนเลย
พอดีป่ะ
นี่แล้วแหละ
ตาแก้ววะ
แต่มันต่ำเจี้ยก็ปิ้งปลาทุกคนเลย
โอ้ยผัก
หากินยากพี่น้องเอ้ย
แกงเชื่อหม้อนึงพี่น้อง
ปลากั้ง นัวๆส้มๆใส่มะขามน้ำ
เริ่มหม้อพี่น้องเชื่อหม้อนึงเลย
พอแล้วลงตักน้ำมันใช่ น้ำกับความมันนัว มันอะไรเนาะบ้าน่ะ
ท่านผู้ชมเนาะ
อ่ะ
มีปลา
มาทุกคนมา อ่ะ โอ้ทุกคนเลยปิ้งปลาคอ ก่อนน้ำลายเจียวกัน
เข้ม
เข้ม เอาเที่ยวไปได้ได้เห็นที่ปรุงก็ดี
ลืมนะลืมถามเพื่อใช่เกี่ยวกับปลาเนาะ
เออขึ้นมากับเขาหาย่ำมันมีได้ลงคือเฮาเลย เอานั่นอื่นก็ยากที่
ครับ ถ้าโอ้ยเนาะ
ไปโตบ่ไงนึง ลงมาเอง วิ่งขา
เอาโบงเลยเขาหลาย
บ่วงหลายอยู่ได้บ่ ฮ้อน ดีแต่เขาเย็น
อืมแล้วบางครั้งยังแก๊ดแก๊ด ใช่เนาะ
บ่ คือบ่แห้งอีกเลย
คักลองกินปลาแจ่วเนาะ ข้าวหนมลาครับ
จำสองบาทมันแจ่ว